ท่านผู้ชมคะวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เป็นอีกวันที่สำคัญค่ะ ก็คือวันเลือกตั้งนะคะ เราทุกคนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกคนเก่งคนดีนะคะ มาบริหารประเทศชาติ มาขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือว่าไฟฟ้าในระหว่างการเลือกตั้ง โดยเฉพาะช่วงของการนับคะแนนที่ก้าวเข้าสู่ค่ำมืดแล้ว กระแสไฟฟ้าต้องไม่ดับค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขามีแผนการทำงานอย่างไร ไปฟังกันค่ะ
ยืนยันครับว่าวันเลือกตั้งวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ไฟต้องไม่ดับครับ ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งทุกระดับนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราจะทำ หน้าที่ของเราในเรื่องของการดูแลระบบไฟฟ้าให้สามารถมีการจ่ายไฟตลอดกิจกรรมการเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโดยเฉพาะท่านผู้ว่าการท่านดอกเตอร์มงคล ตรีกิจจานนท์ท่านให้ความสำคัญครับ ท่านได้มีการลงนามในหนังสือสั่งการให้การไฟฟ้าที่กระจายอยู่ทั้ง เจ็ดสิบสี่ จังหวัดได้ถือปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกัน อันดับแรกนะครับ ก็จะให้ทางผู้บริหารพนักงานสังกัดการไฟฟ้าทั้ง เจ็ดสิบสี่ จังหวัดนะครับ ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ในการเลือกตั้ง เพื่อจะได้ทราบสถานที่นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการตรวจสอบในส่วนของวงจรที่จ่ายไฟหลักกับวงจรที่เป็นวงจรสำรอง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ส่วนใหญ่เราจะมีการจ่ายไฟโดยพิจารณาวงจรหลักแล้วก็วงจรสำรอง เพราะฉะนั้นในกรณีที่วงจรหลักมีปัญหาหรือมีเหตุการณ์ไฟดับนะครับ อาจจะเราสามารถจะย้ายไปจ่ายจากวงจรสำรองได้ จุดเลือกตั้ง โดยเฉพาะจุดที่เป็นการรวมคะแนนนะครับ ถ้าหากว่าเป็นเวลาที่เริ่มมืดและมีการนับคะแนนอยู่นะครับ ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ไฟดับสิ่งหนึ่งที่ต้องมีเลยนะครับ ก็คือระบบส่องสว่างฉุกเฉิน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราให้มีการเตรียมในเรื่องของอุปกรณ์ เรามีการเตรียมในเรื่องของชุดปฏิบัติการระบบไฟฟ้าเพื่อ ตรวจสอบซ่อมแซมในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าขัดข้องหรือไฟดับเพื่อกู้ระบบให้กลับมาเร็วที่สุด
เราอาจจะเห็นการไฟฟ้ามีการดับไฟซ่อมบำรุงต่างๆ แสดงว่าในวันที่ แปด กุมภาพันธ์จะไม่มีการกระทำใดๆทั้งสิ้นที่จะต้องไปกระทบกับการดับไฟ
เราก็จะมีการปรับแผนในการทำงาน ถ้าหากว่าแผนงานที่เราต้องทำปกติอาจจะมีเหตุกระทบทำให้เกิดเหตุการณ์ไฟดับ หรือจำเป็นต้องดับไฟเพื่อทำงานตามแผนงานปกติ ตรงนี้เราจะมีการเลื่อน เราจะมีการปรับแผนครับ
เรียกว่าวันเลือกตั้งไฟต้องไม่ดับ รถปั่นไฟเราระดมจากทั่วประเทศมาทำงานกันยังไงบ้าง
จุดสำคัญสำคัญนะครับ โดยเฉพาะจุดที่รวมคะแนน ถ้าหากว่าการนับคะแนนล่วงเลยไปจนกระทั่งเวลาพลบค่ำ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟดับ นอกจากแสงสว่างฉุกเฉินจะทำงานแล้ว เราจะมีเครื่องจ่ายไฟสำรองซึ่งจะเตรียมไว้ในจุดที่ได้มีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครับ เพราะฉะนั้นให้มั่นใจได้ว่า ตลอดกระบวนการเลือกตั้งนะครับ จะต้องมีแสงสว่าง จะต้องมีพลังงานไฟฟ้า
ไฟไม่ดับแน่นอน
ไฟไม่ดับแน่นอนครับ